สวัสดีพี่น้อง FC สู่คู่สู่คน ผู้รอคอยผู้ติดตามลาวสามัคคีหน้าเมื่อวานนี่โอ้คักเลยพี่น้องเอ้ยแตกคักคักแตกอีหลีลาวสามัคคีแตกสุดๆพี่น้อง ตัวจอตรงๆก็แตกตรงๆก็มีเนาะลาวสตาร์เป็นจังไดพี่น้อง สมบูรณ์บ่ผู้เข้ามาติดตามลาวสามัคคีสี่รอบ เขาสี่รอบเลยพี่น้องเก่งๆลาวสามัคคีนี่น่าติดตามเซียนทั้งหลายแต่ว่าอยากง่วงนอนจักหน่อยเนาะอดเอาเด้อพี่น้องเด้อมัน4 ทุ่มก็จังนั้น4 ทุ่มก็จบนะมันก็เลย พี่น้องก็สิง่วงนอนนะจักหน่อยแต่ว่าอดทนเพื่อถือว่าทำโอทีก็ได้เนาะพี่น้องเนาะก็ลาวสามัคคีมื้อวานนี่วันมื้อคืนวานนี่เนาะมื้อนี้มันเป็นวันที่5แล้วเด้บ่าย 3 โมงแล้วกำลังสิจัดสุดเด็ดๆให้พี่น้องนี่แล้วหัวตาเสร็จภารกิจพี่น้องเอ้ยก็สิว่าคือปล่อยช้าแต่ซุมื้อคือเห็นแต่เช้ามันเป็นบางมื้อพี่น้องเอ้ยว่าแต่ได้ปล่อยเนาะเบิ่งเอาตอนทุ่ม2 ทุ่มจังเห็นคือ5 โมงนี่ก็เห็นดอกพี่น้องประมาณ4 โมงกว่าๆนี่ก็เห็นดอกลาวสามัคคีจับคู่ของมื้อวันที่4ที่มันผ่านพ้นไปแล้วเนาะจับคู่69 59 30 56วิ่ง69กลมเด่น69ได้9พี่น้องได้49ได้94ได้94ออกเลขออก94บัดนี้ลาว VIP ที่จับคู่34 04 01 13วิ่ง34กลมเด่น34 43 34นี่เข้าหมดสุดโตเลยพี่น้องทั้งบนทั้งล่างเลย แต่ว่าหังแยกจับคู่เนาะบนออก145เข้า4ล่างออก31เข้า3เลยเข้าทั้งสองคู่เลยเนาะพี่น้องบนล่างผ่านไผหลุดนี่ก็ได้เฮละสองอย่างเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็ลาวสามัคคี VIP จับคู่73 27 34 64วิ่ง73กลมเด่นเน้น73เข้า3พี่น้องได้13นี่ก็ผ่านไปแล้ว เป็น4แล้วดิพี่น้องเป็น4 4รอบไปดิ4รอบติดแล้วดิพี่น้อง4อย่างแล้วบัดที่นี่ก็มาลาวสตาร์ VIP จับคู่87 45 83 20วิ่ง87กลมเด่น87 เข้าตัวจอตรงๆเลยแตกพี่น้องแตกคักๆ87แปลว่าต้องเขารูดต้องได้สองเด้งนะพี่น้องเนาะทั้งรูดทั้งจอได้สองเด้งได้สี่ได้ห้าได้หกเด้งพี่น้องปาดทิโตมันคือโพดมันคือได้คักแถวเนาะบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดเต็มอึ้งตึงเนาะกระเป๋าเนาะมื้อแลงว่านนี่เนาะมื้อคืนว่านนี่เนาะเอามื้อนี้เอาอีกพี่น้องเอาอีกมื้อนี้วันที่5เอาอีกเอาเต็มๆคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเคยเป็นแชมป์ก็ต้องได้แชมป์เนาะโอ้ดีใจนำผู้ติดตามเด้อพี่น้องเด้อผู้เขาจับเขาใจเอาให้ทันเด้อพี่น้องเด้ออย่าเฝ้านอนหลับเอาเงินสักกันจังนอนพี่น้องเอาบ่หลายแย่ห่างเวลาจอนจอเข้ามาแล้วลาวสามัคคีจับคู่เลยพี่น้องจับคู่จับคู่วันที่5สิงหาเด้อพี่น้องมื้อแลงนี่ล่ะ 2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปหลังจากเบิ่งฮานอยฮานอยไปแล้ว 70 79 79 79 69 69 90วิ่งวิ่ง 70 70วิ่ง 70วิ่ง 70วิ่งคมเด่น70เน้น70รอง90ลาว VIP ลาว VIP IP จับคู่17 17 80 80 01 01 01 78 78 วิ่ง วิ่ง 17 17 วิ่ง วิ่ง 1 วิ่ง 7 กลมเน้นกลมเด่น 17 รอง 78 รอง 78 ลาวสามัคคี ลาวสามัคคี มัคคี VIP VIP จับคู่ จับคู่ 52 51 51 05 05 90 วิ่ง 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 5 กับ 2 เหลี่ยมกันหน่อยเดียว ตัววิ่งกับตัวฟันเนาะพี่น้องเนาะ 52 วิ่ง กลมเน้น กลมเด่น 52 รอง 05 ลาวสตาร์ สตาร์ สตาร์ VIP VIP เขียนบ่งามแต่แม่นนะพี่น้องนะ เอาแม่นเป็นหลัก ตัวหนังสือบ่งามกะอย่า 23 23 67 67 9 67 12 12 92 วิ่ง วิ่ง 23 23 วิ่ง 23 วิ่ง กลมเด่น กลมเน้น 23 รอง 12 รอง 12 เบอร์โทร 063 091 77 77 58 58 8 นี่เบอร์โทรธรรมดาพี่น้อง เบอร์โทรไลน์ลงไปแล้ว เห็นบ่ โทรมาคุยสาธารณทุกข์สุขดิบได้เด้อ แต่ว่าหันโทรมาขอเลขก็คือเบิ่งในนี่เลยพี่น้อง โทรมาปรึกษาว่าเป็นจั่งใด โทรมาติดตามอยู่ โทรมาแต่ไสก็บอกให้ฮู้จักแค่นั้น แจ้งมาเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ ถามเลขให้ ถามในยูทูบเลยนี่ เห็นยูทูบนี่ ปล่อยนี่ เอาพี่น้องแคปหน้าจอ แคปหน้าจอ ไผเข้ามาแล้วก็ได้ อย่าไปกวนจอเพิ่นลูก บัง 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 นั่งลง นั่งลง เอาหางออกมา เออ นั่งลง ไผเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ กดกระดิ่งติดตามไว้ผู้เข้ามาใหม่ ผู้เก่าๆ ก็บอกหมู่บอกพวก แชร์บอกต่อๆ กันไปให้ฮู้จักหลายๆ ลาวสามัคคีนี่ว่าดีคักๆ แล้วล่ะ ได้มื้อละสองละสาม มื้อนี้ได้หกพี่น้อง วันที่ 4 บ่แม่นมื้อนี้ มื้อนี้วันที่ 5 มื้อแลงนี่จักสิได้เท่าใดบ่ทันรู้จัก อาจสิเป็นแปดก็บ่ได้ อย่างละสอง สองบวกสองไปเลยไหม มื้อนี้ขนาดสี่ก็ยังได้หกอยู่พี่น้อง ได้หกรายการ อิ่มเป็นอิ่ม เหลือหยอดกระปุกพุ้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอาผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ แมวก็กวนพ่อแมว ให้พี่น้องเอฟซีเอามาเบิ่ง ให้เขามาเบิ่งแล้วก็ได้สิบอกตัวดีตัวเด่นไปพี่น้องเนาะ ให้มีโชคมีลาภกันทุกผู้ทุกคนเด้อ บอกแล้วก็ได้ ให้เขามาให้ทัน จัดให้ได้ เลิกงานมาก็จัดเลย 2 ทุ่มครึ่ง ลาวสามัคคีวันที่ 5 สิงหาคม 2566 จับคู่ 70 79 69 90 วิ่ง 70 กลมเด่น 70 รอง 90 ลาว VIP 17 80 01 78 วิ่ง 17 กลมเด่น 17 รอง 78 ลาวสามัคคี VIP จับคู่ 52 51 05 90 วิ่ง 52 กลมเด่น 52 รอง 05 ลาวสตาร์ VIP จับคู่ 23 67 12 92 วิ่ง 2 3 กลมเด่น 23 รอง 12 เอาพี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้พิจารณาเบิ่ง เมื่อคืนวานนี้ได้แล้ว เข้าสี่ลาว ได้หกรายการ ผู้เข้ามาเบิ่ง แตกหกรายการ มีแตกนำเด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายคือลาวสตาร์ 87 แตกตรงๆ มีแตก เอาพี่น้องเอฟซีผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ กดติดตามไว้ผู้มาใหม่ ให้พี่น้องเอฟซีสู่คู่สู่คน โชคๆ หมานๆ มื้อนี้ 2 ทุ่มครึ่ง วันที่ 5 มื้อนี้ ให้มีโชคมีลาภกันสู่คู่สู่คน ผู้ใดเข้ามาติดตามก็ได้บอกต่อๆ กันไป มีหมู่มีพวก นักเสี่ยงโชคทั้งหลาย บอกต่อๆ กันไป ลาวสามัคคี มีซุมื้อ มื้อละสี่รายการพี่น้อง มื้อนี้ มื้อคืนนี่สี่รายการก็เข้าหมดได้หกรายการ อิ่มๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ให้พี่น้องเอฟซีสู่คู่สู่คนผู้ติดตาม โชคดีโชคๆ หมานๆ เด้อ มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่ง ของวันที่ 5 ของมื้อนี้ เอาอีกคือเก่าพี่น้อง ร่ำๆ รวยๆ โชคๆ หมานๆ กัน เฮงๆ ปังๆ อย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ ผู้ใดมีโรคมีภัยก็หายจากโรคจากภัย ผู้ใดมีไข้มีเจ็บไข้ปวดหัวตัวร้อนก็หายจากโรคจากภัยนั่นซะ มาเอาเงินนำกัน พ้อกันใหม่สุดต่อไป สวัสดี